อาตมาป่วยมาเช่นนาน ไม่ได้บันทึกเสียง ไม่ได้ออกข่าวบรรดาท่านพุทธบริษัททราบตามหนังสือ ทั้งนี้เพราะว่ากฎธรรมดาของร่างกายมันก็เป็นอย่างนี้ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเกิดแก่เจ็บตาย อาการป่วยจริงๆบรรดาท่านทั้งหลาย มันป่วยมาตลอดชาติ แต่ความรุนแรงของอาการป่วยเริ่มตั้งแต่ วันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตั้งแต่นั้นมาการป่วยทวีขึ้นไปตามลำดับ และก็ถึงที่สุด การป่วยหนักปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตอนกลางพรรษาปรากฏว่าป่วยถึงขั้นจะต้องเกือบตาย มีอาการเครียดอยู่หนัก แต่ก็ในที่สุด ร่างกายก็สามารถทรงขึ้นมาได้ ทั้งนี้ต้องอาศัยพุทธบารมีคือบารมีของพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ตลอดจนครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งหมด พระพรหมเทวดาท่านช่วย ถ้าพูดอย่างนี้ก็จะเป็นความฝันมากเกินไป แต่ก็เป็นความจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ทั้งที่มีอายุแก่กว่าอาตมา เสมออาตมาอ่อนกว่าขั้นลูกขั้นหลาน ต่างคนก็ต่างมีความป่วยไข้ไม่สบาย บางท่านถึงก็คอยฟังข่าว อย่างสมัยที่กลับมาจากอเมริกา ทุกคนก็ทราบว่าป่วยหนักก็ไปป่วยที่อเมริกา ไปถึงชิคาโกก็ดีอยู่สองวัน หลังจากนั้นก็ป่วยเฉียบพลัน ก็รวมความว่าการป่วยเขานั้นเข้าถึงขั้นตายกันแน่ ว่าปิดทั้งหมด ไม่สามารถจะคลายไข้ออกมาได้ อาการหนักมาก แต่ก็อาศัยพุทธบารมีคือบารมีพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ พรหมเทวดาตลอดจนทั้งหมอที่รักทำการรักษา หมอที่รักษาชื่ออะไรก็ไม่ทราบลืมชื่อไปแล้วชื่อเขาจริงๆอาตมาตั้งชื่อให้ชัยศรี เธอไปอเมริกาด้วยช่วยจริงๆคนนี้ไม่มีโอกาสที่จะได้เที่ยวเตร่กับเขา ทั้งนี้เพราะว่าการคบพระแก่ ช่วยส่งเสริมพระแก่ ที่ยามบรรเทาความทุกข์พระแก่เธอก็ต้องแก่ไปด้วย คำว่าแก่ในที่นี้ก็หมายความว่าเขาไม่ได้เที่ยวกันเธอไม่ได้เที่ยวมีความห่วงใยเป็นพิเศษ แล้วก็ทั้งพระก็ดีเณรก็ดี เณรไม่มีไป พูดติดปากไป คนทั้งหลายที่ไปก็ดีต่างคนก็ต่างมีความห่วงใย แต่มันก็ยังไม่ตายท่านพุทธบริษัท อยู่ชิคาโกหลายวันอาการป่วยไม่คลาย หนักจนกระทั่งไม่สามารถจะคุยกับใครได้ แต่อาศัยรวบรวมกำลังกาย เท่าที่มีอยู่และกำลังใจ เวลาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายจะมาเจริญกรรมฐานกัน ก็รวมกำลังกายกำลังใจอย่างหนักไปแนะนำพระกรรมฐานตามสมควร แต่ก็พูดไม่ได้มาก ให้ศีลได้นำสมาทานได้ หลังจากนั้นก็คุยนิดหน่อยแล้วก็ต้องกลับมานอน ก็รวมความมาหาความสุขไม่ได้ออกจากชิคาโกมาเดนเวอร์ก็ยังป่วยอยู่ มาที่บ้านเดนเวอร์เนี่ยอาศัยท่านเจ้าของบ้านผู้ใหญ่มารดาของบ้าน ช่วยสงเคราะห์อีกแรงหนึ่ง ค่อยบรรเทาไปได้ กลับมาถึงแคลิฟอร์เนีย ตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท พอขยับเดินได้บ้างการเดินก็ต้องไปที่โน่นศูนย์การค้า แต่ไม่ได้ไปซื้อของ เพราะศูนย์การค้าเย็น ที่ชิคาโกก็หนาว เดนเวอร์ก็หนาว พอถึงแคลิฟอร์เนียปรากฏว่าร้อน ต้องอาศัยศูนย์การค้าเป็นที่เดินเพราะเย็นใครเขาซื้ออะไรเป็นเรื่องของท่าน แต่ก็ไปตอนนี้ก็ขอพูดหน่อยหนึ่งว่าการไปต่างประเทศคราวนี้ ไม่ได้รบกวนเงินสงฆ์ บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง ที่ในประเทศไทย ช่วยสงเคราะห์กันจริงๆสองแสนเศษ และก็บรรดาลูกหลานและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่อเมริกาทั้งชิคาโกเดนเวอร์และแคลิฟอร์เนีย ทั้งหมดก็ช่วยกันมาจริงๆล้านเศษ เป็นว่าเงินของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ทำบุญมาส่วนอื่นไม่ได้รบกวน ได้มีโอกาสช่วยซื้อตั๋วเครื่องบินให้แก่พระ พระไปหลายองค์เพราะพระทั้งหมดที่วัดท่าทรง มีความเหนื่อยยากมาก ให้ไปผ่อนคลายชีวิตบ้าง แต่เงินของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ถวายมา ก็ซื้อเกี่ยวอุปกรณ์การศึกษาของนักเรียน จากอเมริกา หมดไปจริงๆประมาณหกแสนบาท เมื่อกลับมาถึงประเทศไทย ให้ช่วยการศึกษาอีก สี่แสนบาทเศษสี่แสนสามหมื่นสองพันบาท แล้วก็นอกจากนั้น ก็นำมาในการก่อสร้างบ้าง เสียค่ากระแสไฟฟ้าพระบ้างก็เป็นมาปิวไป ก็หมดกันไปเป็นเงินบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายทั้งในประเทศก็ดีนอกประเทศก็ดี มีประโยชน์เป็นสาธารณประโยชน์บ้าง และก็ต้องเป็นการสงเคราะห์พระสงฆ์ในพุทธศาสนาบ้าง ช่วยส่งเสริมพุทธศาสนาในการก่อสร้างและธรรมะบ้าง ขออาตมาก็ขออนุโมทนากับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีได้มีการสงเคราะห์คราวนี้ ขอความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหมด จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณทุกท่านปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนา ความจริงการพูดคราวนี้ ไม่ได้มีความประสงค์ จะพูดถึงการไปอเมริกาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง สถานที่ท่องเที่ยวจริงๆก็คือที่นอน และลูกหลานก็ดีแสนดีจริงๆในประเทศอเมริกาทุกคนแสนจะดีหมด ในประเทศไทยทุกคนก็แสนจะดีหมด แต่ปรากฏว่าเมื่อกลับมาถึงประเทศไทย บรรดาลูกหลานและพุทธบริษัทญาติโยมทั้งหลาย ที่มีความห่วงใยต่างคนก็ต่างมาถึงถามถึงความทุกข์ได้แก่การป่วยไข้ไม่สบาย ทุกตาส่วนใหญ่ก็เลยเห็นจะเป็นเกือบทุกคน และคนที่รู้จักจริงๆอาตมาคิดว่าทุกคน ต่างคนต่างนำจตุปัจจัยมาถวายเพื่อช่วยในการรักษาโรค มีหลายคน ที่เข้ามาถาม ว่าหลวงพ่อป่วยไข้ไม่สบายเป็นยังไงบ้าง ก็ตอบว่ามันก็แย่มากเป็นธรรมดาของร่างกาย ที่กลับเข้าไปซอยสายลมในกำลังเพียบจัด วันศุกร์ที่เข้าไป วันนั้นหนักมากอาการอักเสบของลำไส้หนักเป็นพิเศษ ก็ได้หมอห้าคน คือหมอจรูน หมอมนตรี หมอชนะ หมอวัฒนะ แล้วก็หมอชัยศรีชื่อจริงๆนึกไม่ออก นึกออกแต่ชื่อที่แต่งแต่งตั้งให้ เรียกเธออย่างนั้นมันมันสบายดี รู้สึกว่าชื่อจริงๆมันเพราะมากเกินไปเรียกไม่ถนัด ตั้งห้าคนมาคอยให้ยารักษาโรค แต่ก็เป็นการโชคดีจริงๆวันนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิง คิดว่าไม่รอด พอไปถึงดอนเมืองก็อาการเครียดจัด ออกจากดอนเมืองฉันข้าวเสร็จ ไปพักที่บ้านท่านพลอากาศโทอาทรโรจนวิภาค พอออกมาแล้วก็อาการหนักมาก นึกในใจ ว่าวันนี้ ไม่วัดเทพก็วัดธาตุทอง อาจจะไปจำพรรษาตลอดกาลที่นั่นก็ได้ แต่อาการหนักมากเพียงใดก็ตามทีจิตใจยังสบาย รู้สึกว่าเป็นของธรรมดา ก็ใจก็นึกถึงพระ เมื่ออาการป่วยมากเพียงใดก็ตามจิตก็นึกถึงพระมากเพียงนั้น เพราะพระย่อมนึกถึงพระ การนึกถึงพระเป็นความดีส่วนหนึ่ง ที่ว่าส่วนหนึ่งในความดีถ้าพระต้องถือเป็นความดีสูงสุดแต่ว่าชาวโลกอาจจะคิดไม่ถึงและคิดไม่ไม่ได้คิดถึงก็ได้เป็นของธรรมดา นึกถึงพระว่าวันนี้ถ้าจะตายก็เชิญตาย ขอไปตามวิถีทางที่เราตั้งใจไว้ ก็ว่าดีนึกถึงภาพพระจิตใจก็ตวัดถึงพระ มีความรู้สึกว่า วันนี้ยังไม่ตาย แต่ความรู้สึกบอกต่อไปว่ายาที่หมอตัดสินใจถวายถูกต้องกับโรค อาการจะหายเร็ว ความจริงก็เป็นอย่างนั้นเมื่อถึงซอยสายลมท่านบ้านบ้านท่านพลอากาศโทเสริมสุขสวัสดิ์ ก็ปรากฏว่าพบหมอหมอจัดยาไว้เรียบร้อยแล้ว ฉันยาเข้าไปแล้วก็หมอก็ให้น้ำเกลือฉีดยานอนหลับ ได้มีการพักผ่อน เมื่อตื่นจากหลับ น้ำเกลือหมดหรือไม่หมดก็ไม่ทราบ หมอก็ยังนั่งเฝ้านอนเฝ้าสงสารหมอ ต้องทิ้งการงานทิ้งความสุขจากบ้านรักษาโรคก็ไม่ได้เงิน เงินก็เสียเสียจากการซื้อยาเสียเวลามารักษาเสียค่ารถ และนอกจากนั้นรักษาเสร็จก็เสียตังค์ให้พระผู้ป่วย ความดีของท่านทั้งหลายพวกนี้ลืมไม่ได้ พอถึงสี่โมงเย็นอาการก็คลายตัว พอถึงหกโมงเย็นอาการอาการคลายตัวมาก หลังจากนั้นก็ลงไปคุยกับบรรดาท่านพุทธบริษัทได้ ก็รวมความรอดชีวิตไปคราวหนึ่ง ก็มีบรรดาลูกหลานและญาติโยมทั้งหลายถามถึงความสุขทุกข์ที่ท่านมีความรู้ว่ามีป่วย แต่บางท่านที่ไม่ทราบก็มีมาก การแสดงออกไม่ได้แสดงถึงว่าทุกขเวทนาเครียด การจะคุยกับบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งรวบรวมกำลังใจอย่างหนัก สู้แค่หมดลมถ้าธรรมะ ถ้าอย่างอื่นไม่เอาด้วยแน่ ก็คนจะตายแล้ว ในที่สุดก็จะรอชีวิตมันได้ มีท่านหนึ่งเข้ามาถาม ว่าหลวงพ่อป่วยมากไหม อีกท่านหนึ่งเข้ามาพาคุณแม่มาด้วย ความจริงท่านคณะนี้ท่านช่วยมานาน กำลังทรัพย์ก็ช่วยมาก แต่ว่าทุกคราวที่ช่วยเหลือไม่เคยบอกชื่อ มาคราวนี้ท่านช่วยบอกชื่อเขียนชื่อมาให้สองท่าน และท่านหนึ่งพามารดามาได้จำได้ว่าอ๋อ คนนี้คือบุตรของคนนี้นั่นเอง แต่ว่าเจ้าของสงวนชื่อก็คงขอสงวนตาม ความดีของท่านที่เกื้อกูลตลอดมาลืมไม่ได้ จึงตั้งสถานที่สำคัญไว้หนึ่งห้องกรรมฐานและพระพุทธรูปชำระหนี้สงฆ์ ใส่ชื่อสองสองเจ้าของท่านไว้ หากว่าท่านทราบชื่อของท่านรู้ข่าวนี้ก็ขออภัยด้วย ที่ไม่มีโอกาสจะได้ บอกเล่าเก้าสิบและขออนุญาตให้ทราบ เข้าใจว่าขออนุญาตเจ้าของคงไม่อนุญาตเพราะปกปิดมานาน ด้วยความดีของท่านของคณะท่านทั้งหมดอดที่จะทำไม่ได้ต้องทำเพราะความดีต้องรับด้วยความดี ความดีต้องสนองด้วยความดี เวลานี้ก็ดึกมากบรรดาท่านพุทธบริษัท มันกำลังป่วย แต่อาการคลายตัวขึ้นมาสามวัน คลายขึ้นมาแล้วนะสามวัน อาการพอดีบ้างมีกำลังพอใช้ได้บ้าง ซ้อมเดินมาสองวัน พอเดินได้ เวลานี้จะลงแต่ตรงชั้นล่างกุฏิไม่ไหว รอบๆกุฏิข้างบ่อและในสวนท้องหลางที่เคยเดินกลางวันตอนเย็นก็ไม่สามารถจะไปได้ แต่เวลานี้ตีสองบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเป็นวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบลืมบอกไป ตื่นขึ้นมานึกขึ้นมาได้ว่าจะคุยกับบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้มีคุณ จะเป็นชั้นพี่ชั้นแม่ชั้น น้าชั้นอาชั้นหลานก็ตามชั้นลูกก็ตามก็ถือว่าเป็นผู้มีคุณ เพราะชีวิตอาตมาทรงนี้ได้เพราะท่านทั้งหลาย เพราะว่าท่านทั้งหลายไม่สงเคราะห์อาตมาก็หมดโอกาสจะมาพูดอย่างนี้ได้ ก็จะเล่าเรื่องสู่กันฟังการป่วยพ้นไป มาเมื่อ เมื่อไม่กี่วันมานี้เมื่อวันที่สิบและวันที่เก้า วันที่เก้ามิถุนายนอาการป่วยพิเศษที่ก่อนหน้านั้นสามวัน นอนเห็นเลขเก้าขึ้นชัดมากตัวใหญ่ และก็มีวงกลมภายในมีสีแดง ก็คิดในใจว่าสีแดงเป็นสัญลักษณ์แห่งการป่วย ถ้าจะป่วยอยู่แล้วถ้าจะมากขึ้นต้องดูสีมากและน้อยต้องดูสี ถ้าสีแดงจัดก็ป่วยมากสีแดงน้อยก็ป่วยน้อยถ้าสีแดงจัด ถ้ามีเลขเก้าอยู่ภายในก็คิดว่าวันที่เก้าเราต้องป่วยแน่ เพราะบอกวันที่ไปเสร็จก็เป็นความจริงตามนั้น พอถึงวันที่เก้าอาการก็เครียดหนัก พอถึงวันที่สิบเวลาสามโมงเช้าเก้านาฬิกา ว่าทั้งสองอย่างบางคนเรียกสามโมงเช้าบางคนบางคนเรียกเก้านาฬิกา ก็เกิดปัสสาวะไม่ออก ความจริงไม่มีทีท่ามาก่อน อาการตายเริ่มปรากฏ อยู่ๆก็ปัสสาวะไม่ออกเฉยๆเมื่อปีสองแปดมันเป็นมาแล้วครั้งหนึ่ง ก็ไอ้พรนุชคืนคงดีโทรศัพท์บอกหมอจรุน เพราะคุณหมอทั้งห้าคนห่วงใยมาก รักษาทั้งที่กรุงเทพติดตามไปทั้งที่วัด ยอมอดหลับอดนอนเสียเงินเสียทองเสียเวลาการงานไม่เป็นไร และนอกจากนั้นยังเตรียมห้องไว้ถ้าหลวงพ่อป่วยหนักเมื่อไรจะเข้าห้องได้ทันที ความดีของหมอทุกคนและทุกท่านที่ห่วงใยลืมไม่ได้ เป็นความดีสูงสุดขั้นยอดชีวิต ก็มานั่งคิดว่าพอถึงวันที่เก้าป่วยหนักวันที่สิบปัสสาวะไม่ออก ก็คิดว่าการอย่างนี้ต้องผ่า ก็นึกในใจว่าจะผ่ามันทำไม การผ่าตัดก็เจ็บเจ็บแล้วมันก็ไม่หายเจ็บแล้วก็ตาย เจ็บครั้งนี้รักษาหายต่อไปก็เจ็บใหม่อาจต้องถูกผ่าอีกผ่าซับผ่าซ้อนรักษาซับรักษาซ้อนแบบนี้ไม่ควรจะมีต่อไป เพราะการเกิดมีชีวิตมาอย่างนี้ก็พอแล้ว อายุเจ็ดสิบปีเศษที่พอนานพอแล้วก็ไม่พอจริงๆมันเบื่อเหลือเกินเบื่อมานานแล้ว เพราะการงานก็ทำหนักการก็เครียดหนักป่วยก็ป่วยหนักขึ้นทุกวัน ตัดสินใจว่าการป่วยคราวนี้ ก็ขอให้เป็นการป่วยครั้งสุดท้าย ทุกขเวทนาใดๆจะมีก็ให้มันมีตามใจมัน เราจะตายเร็วเราจะตายช้ามันก็ตายเหมือนกัน ก็ไม่ควรจะมาประวิงเวลา ก็ตายที่เวลานี้ก็หมดเรื่องความจริงเรื่องนี้ตัดสินใจมาจากอเมริกาแล้วว่าควรจะตาย แล้วก็ระยะจากอเมริกากว่าจะถึงวันที่ที่สิบมิถุนายนตัดสินใจมาสามครั้งมันเครียดจริงๆเหลือทน ต้องใช้กำลังใจหนักมากเป็นพิเศษ แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทก็น่าอัศจรรย์ ตัดสินใจแน่นอน ใช้ใจดูกาย ว่าส่วนใดบ้างของร่างกายที่คุมกติด ตัวดูแล้วมันไม่ติดกันแน่มันช่วยกันไม่ได้จริงๆประสาทเสียหมด ประสาททุกอย่างตายด้าน ก็คิดว่าคราวนี้ควรจะตาย ถ้าถามว่าใครตายก็ปล่อยให้ร่างกายมันตายจิตใจมันตายไม่ได้แน่หาที่ไป เมื่อพร้อมแล้วจิตก็เป็นสุข พอถึงเวลาเป็นสุขบรรดาเต็มพุทธบริษัทปรากฏพระปรากฏองค์ พระท่านมา ท่านก็บอกว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ดีจริงต่อก็ไม่ติด แต่ว่าชีวิตยังไม่ควรจะดับ ก็กราบเรียนถามท่านว่าถ้าชีวิตไม่ดับอะไรจะทรงอยู่ ในเมื่อประสาทมันใช้งานไม่ได้ท่านบอกควรจะอยู่ ถามท่านว่าจะอยู่ได้ยังไง ในเมื่อเวลานี้กินก็ไม่ได้ นอนก็ไม่หลับ ปัสสาวะก็ไม่ออก มันก็ควรจะตายวันนี้ การอยู่ไปไม่ได้เกิดประโยชน์ถ้าผ่าไม่ผ่าแน่ จะปล่อยให้มันทรงทุกขเวทนาแบบนี้ในที่สุดมันก็ต้องตายเอง พระท่านก็บอกว่ารอก่อน ชีวิตเป็นของมีค่า ก็นึกในใจ ไอ้ชีวิตระยำหมานี่มันมีค่าตรงไหน มันเลวแสนเลวไม่ได้ความทุกขเวทนา แล้วก็อดก็ทนมาด้วยประการทั้งปวงต่อไปนี้ไม่ขออดไม่ขอทน อะไรก็ตามทีจะช่วยใครต้องช่วยด้วยการคล่องตัว ถ้าการคล่องตัวไม่มีก็ไม่ช่วยใคร เพราะช่วยท่านแล้วเราก็ไม่หมดทุกข์ เราไม่ช่วยท่านเราทุกข์น้อยเราช่วยท่านเราทุกข์มาก เรื่องบุญเรื่องกุศลก็พอ พอสมควรแก่ชีวิตที่เลวทรามแบบนี้ ร่างกายเต็มไปความสกปรกโสโครกเต็มไปด้วยความเลว ต้องการอะไรมันอีก นอนนึกว่าอะไรบ้างที่ยังบกพร่องในการบุญการกุศล คิดแล้วก็มองเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเลย เราทำพร้อมทุกอย่าง สิ่งใดที่พอถ้าบังเอิญจะไปเกิดใหม่เป็นคนสิ่งนั้นก็เพียบพร้อมแล้ว แล้วก็พร้อมมาแล้วก็สิ่งใดที่ไปเกิดเป็นเทวดาก็ตามเป็นพรหมก็ตามก็พร้อมแล้ว สิ่งใดที่จะไม่กลับมาเกิดสิ่งนั้นก็พร้อมแล้ว ทุกอย่างเมื่อพร้อมก็ไม่จำเป็นต้องมาทุกข์ใหม่ต่อไปตัดสินใจว่าควรจะไปกันแน่ พระท่านบอกว่ายังไม่ควร ก็บอกว่าถ้าเรากราบเรียนได้ว่าไม่ควรก็ต้องควร เพราะคราวนี้ไม่ยอมผ่า ถึงยังไงก็ไม่ยอมผ่า โรงพยาบาลก็ไม่ยอมเข้า เพราะการเข้าโรงพยาบาลความเป็นใหญ่อยู่ที่หมอ ความเป็นใหญ่ไม่อยู่ที่คนไข้ เมื่อหมอจะทำอะไรก็ต้องตามใจหมอ ในเมื่อหมอทำไม่ยังไงก็ตามมันก็ต้องตายวันนี้ไม่ตายวันหน้าก็ตายปีนี้ไม่ตายปีต่อไปก็ตายมันต้องตายกันแน่ ในเมื่อจะตายก็ขอให้ตายในระยะใกล้ๆไม่ทรมานมาก ท่านก็นิ่ง ในที่สุดท่านบอกว่าไม่ต้องผ่า จะอยู่ได้ไหม ก็กราบเรียนว่าถ้าร่างกายมันอยู่ด้วยดีก็อยู่ ร่างกายอยู่ไม่ดีก็ไม่ขออยู่ มาอยู่ไม่มีประโยชน์มีแต่ทุกข์ ท่านก็เลยบอกว่าเอาละต่อไป ฉันจะช่วยให้ค่อยๆดีขึ้นจะใจเร็วนักนะ แต่ก็บอกว่าการคราวนี้ไม่ต้องผ่า เพราะโรคคราวนี้ไม่จะเป็นเพราะลูกหมากอักเสบ ลูกหมากโต ความจริงแล้วอุจจาระมันแข็งจัดในกระเพาะอุจจาระ แล้วก็มันเบียดท่อปัสสาวะทำให้ปัสสาวะไม่ออก เธอจงดูว่าเป็นความจริงตามนั้นไหมท่านก็ชี้ให้ดู เมื่อดูแล้วก็ทราบตามความเป็นจริงท่านก็บอกว่าการล้างท้อง หมอย่อมไม่พอใจ แต่ถึงอะไรก็ดีเธอต้องล้างท้อง ถ้าไม่ล้างไม่ล้างทุกขเวทนาจะหนักกว่านี้ และก็ยังไม่ตาย ท่านตัดท่านพูดแล้วก็นึกหนักใจ ว่าถ้าล้างท้องมาเอิญมันไม่หายจะว่ายังไง ท่านก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันตอนบ่ายสองโมงไปรับแขกตามปกติ แต่ความจริงการรับแขกก็งำงำเต็มที พูดกับแขกก็ไม่ไหว นั่งเป็นตุ๊กตาเป็นสังขานุสติไปเรื่อยๆไป ถึงเวลาก็กลับกลับมาก็จัดการให้เจ้าหน้าที่ทำการล้างท้อง ก็เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์พอล้างท้องเสร็จ ปัสสาวะก็พุ่งโชนทันที ท้องโล่งหมดทุกไป ต่อมาร่างกายก็เพลียนิดหน่อยแต่ความจริงการล้างท้องว่าเพลียมากอาตมาไม่เคยเพลียมากเลย ที่ไม่รู้สึกเพลียเพราะประสาททั้งร่างกายมันตาย ถ้าพูดอย่างนี้ท่านทั้งหลายที่ไม่ป่วยเองไม่ทราบ หมอถ้าพูดตามหลักวิชาก็ไม่ทราบว่าร่างกายตายจะทรงอยู่ได้ยังไงอันนี้เป็นเรื่องของพระ ถ้าพระจะพึงทราบตามความเป็นจริง แล้วก็พอดีหมอที่โรงพยาบาล แม่เด็ก ชื่อว่าอะไรเขาเขียนตำรามาให้ขออ่านดู ชื่อว่าคุณหมอวุฒิชัยหรือในแพทย์ในแพทย์วุฒิชัย วงศร อะไรเนาะ วงศรกรนั่นไงไม่ทราบเขาเขียนมานะก็อ่านไม่ค่อยออกนัก เขาเรียกว่าหมอวุฒิชัยวงศรกรเธอนัดว่าจะมา ประมาณใกล้ๆสี่โมงเย็นที่หกนาฬิกา จะจัดมาสวนปัสสาวะออก ก่อนที่หน้าคุณหมอจะมาประมาณสัก สามโมงครึ่งหรือสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีประมาณนี้ ก็ลงไปพักคอยหมอ นอนอยู่บนเตียงมันเพลียหน่อยก็หลับตา หลับตาก็ภาวนาตามปกติเรื่องตามเรื่องราวของพระ จิตก็คิดว่าเองจะตายก็เชิญตาย เองไม่ตายแล้วก็อยากให้เธอตายแต่ไม่ตั้งใจจะฆ่า เราอยากจะไปบ้านของเราบ้านอยู่ที่ไหนเป็นเรื่องที่เราจะพึงรู้ ในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูถือว่าเรื่องตายเป็นของธรรมดา เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องตายเรื่องเล็ก เมื่อเกิดมากินมากตายน้อยนั่นคือกินไหลไม่รู้นับอิ่มไม่ถ้วนแต่ตายครั้งเดียว ตายครั้งเดียวก็ถึงที่สุดกัน ก็นึกในใจว่าอ๋อมันจะตายก็เชิญตายก่อนจะตายก็ยึดพระเป็นที่พึ่ง ก็ภาวนาทำจิตสบายบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลาย พอจับลมหายใจเข้าหายใจออกเพียงแค่ไม่ถึงสองรอบจิตก็เคลิ้ม จิตก็เคลิ้มหมดความรู้สึกภายนอก ก็ปรากฏว่าฝัน นอนฝัน ฝันกลางวัน สุนัขนอนล้อมรอบ แล้วก็ฝันแต่ความจริงเรื่องสุนัขที่บรรดาเต็มพุทธบริษัทอาตมาขอพูดสักนิดหนึ่ง เพราะว่าไปป่วยที่อเมริกาอาการมันเหมือนกับสุนัขป่วย คำว่าสุนัขป่วยหมายความว่าอาตมาเนี่ยมีสุนัขอยู่มากความจริงมันสองตัวพ่อแม่ แต่ว่าในสุดมันก็กลายเป็นหลายสิบตัวแค่สองตัวพ่อกับแม่เท่านั้นทั้งลูกทั้งหลานมากมาย เจ้าสุนัขนี่ก็เหมือนลูก ถ้ามันออกใหม่ๆ ให้เจ้าแม่ก็ต้องพามาเวลาเอาใหม่ลูกยังเดินไม่ค่อยได้เวลากลับมาจากรับแขก เจ้าแม่ก็ไปคอยดักหน้าประตู พอเข้าประตูบริเวณกุฏิมันก็เดินนำหน้าพาไปหาลูกไอ้เจ้าลูกก็มานอนบนตัก ตัวเล็กๆตักกันนอนหลายตัวถ้าหลายแม่แต่ละแม่ก็มาคอยออกจากแม่นี้แม่นั้นก็พาไปห้องของตัว มันเป็นอย่างนี้สุนัขคล้ายลูกก็มีความรักในมัน มันมีความซื่อสัตย์สุจริตดี แต่เจ้าสุนัขพวกนี้มันตายไปหลายตัวอาการที่เป็นก็คือว่าวิ่งเล่นอยู่ดีๆมีแรงมาก พออาการไข้จับปั๊บมันจะหมดแรงทันทีแล้วก็ลุกไม่ขึ้นท้องอืดถ่ายไม่ออกในที่สุดก็ตาย รักษาไม่หายก็พอดีหมอจรูนหมอมนตรีหมอชนะอะไรก็ตามแล้วก็มีท่าน สัตวแพทย์ท่านหนึ่งจากกรุงเทพ ไม่รู้ชื่อท่านแก้ชีวิตหมาไว้มาก หลายตัว กำลังจะแย่ท่านหมอพวกนี้ไปถึงให้การนักเยียวยารักษาหาย ความดีของท่าน ลืมไม่ได้เป็นความดีสูงสุด อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัทไม่จะพูดหน่อยหนึ่งก็หมดเวลาไปสามสิบนาที ตอนนี้ไปก็ขอหยุดสักนิดหนึ่ง ขอต่อมาหน้าใหม่ของเทปไอ้สักนิดนะ เพราะว่าแหมก็จะเข้าเรื่องได้ก็นานได้เกิน ขอหยุดตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขยับใหม่ขยับใหม่